อย่ามองพี่อย่างนั้นดิเฮ้ย โอ้โห อะไรของเธอ อะไรของนายนะคงผืนใจเย็น <laughs> แบกด้วย เฮ้ย มีตัวตึงมาเล่นน่ะ ตัวตึงแบกด้วยนะ ฝากไว้สำหรับผมนะจะมาแล้วไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยว โอเค ขอบคุณ5คนครับ อะไรนะเปล่าไม่มีอะไร <laughs> ก่อนเดี๋ยวมาเล่นด้วยครับ โอเค ไม่ได้ไปดูสาว อย่าไปเชื่อพระอินทร์เอ้ย อย่าไปเชื่อนี่ดีกว่า อย่าไปเชื่อนะ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อใครวะ <laughs> อย่าไปเชื่อเปเล่นะครับ ไม่ดีนะ เปเล่เป็นคนที่ เชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> นะ อย่าไปเชื่อนะ ชอบป่วน ชอบป่วนนะครับ เปเล่ มานะเกมเปิดนะครับผม เกมเปิดแบกด้วยแล้วกันนะฮะ จะเล่นตัวอะไรดีเหรอ ขอบคุณ6คนครับ โอ้โห ฝากกดไลค์ด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ ว่าไปดูเขาเล่นจริงนะ ไปถ่ายไว้ด้วยนะ แล้วผมก็ถ่ายไอ้น้องคนที่ผมไปรับมาด้วยครับ เป็นผู้ชายนะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะ <laughs> อย่าไปคิดมาก ไม่มีผู้หญิงหรอก เอ้ยมี แต่ไม่ได้ไปดูนะ กดไลค์และ อุ้ยน่ารักอ่ะ แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
เฮ้ย ผมเลือกลิงเขาเลือกเล่นกันไม่เป็นเลยเหรอ <laughs> แบกด้วย อุ้ยเมโลดี้เมด ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเนาะเนาะเนาะ อะไรวะ ไม่เห็นอะไร อะไรวะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ไม่มีหรอก เป็นไงทุกคน พระอินโดมาให้100เห็นหรือยังด้านล่าง ตัวเล็กไปหน่อยนะ <laughs> พระอินทร์100นะครับผมนะ ล่าสุดนะ อุ้ย ตัวตึงมาแล้ว พระอินทร์นะ ไม่มี ไม่มี <laughs> คิดถึงนะเธอ เอาคิดถึงเธอคนเดียวแหละ จะบ้ากะละมัง จะมีใครได้ไง ขอบคุณ6คนนะครับ นี่เกมเปิดเองนะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวสร้างห้องนะครับ เกมเปิดเอง เดี๋ยวมาจ้า เธอเขายังไม่ได้ลงคลิปนะที่ถ่ายไว้อะที่ถ่ายว่าไปงานวัดอะ
ไม่ดูนะ มันสั้นๆเองอุ้ย
เดี๋ยวถ่าย
ตูม โดนหน่อยนึง ตูม ขอบคุณ6คนนะครับอุ้ย บาซูก้าไม่โหดจังตูม ตูม ตูม อุ้ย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  โหดเกินนะครับ โอ้ยทีมโหดจัด อุ้ยสวยครับผมสวยมาก เฮ้ย สวยเกินตูมขอบคุณ3คนนะเอาหายไปหมดแล้วคนดูหายไปแล้ว บาชูก้า ขอบคุณ3คนนะครับดื่ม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  ดื่มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยมาเลย สุก้าหนีวะ เฮ้ยใครวะ ชายชาตรีคือใครอะ ขอบคุณ3คนนะครับสุดจัดจริงๆเลยตูม ขอบคุณ5คนนะครับ โหดจริงอ่ะ โหดจริง โอ้โห สวัสดีครับพี่อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับมาใหม่เหรอกดติดตามให้ด้วยนะ อุ้ยมีมาใหม่ด้วยทุกคนขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ ตูมตูมตูม สวยงามพี่น้อง โอ้โหออกไม่ทัน <laughs> ออกไม่ทัน ขอโทษออกไม่ทัน ขอบคุณทุกคนครับมาใหม่กดติดตามให้ด้วยนะครับสุดยอดไปเลย เดี๋ยวเกมหน้าสร้างห้องนะครับเกมนี้แค่แบบเบาๆ เกมเปิดเองเบาๆ <laughs> เบาอะไรเบาอะไรเบาอะไร สวยงามมาสิคิกซี่เหรอ ตูมตูม ตูมอุ้ย โดนอ่ะโดนอ่ะครับ โดนอ่ะอุ้ยโคตรโหด โคตรโหด ขอบคุณ7คนนะครับเกมแรกที่ดีมากๆเลยทุกคน ตูมตูม ทำไมป้อมฉันถึงไม่ได้ เอ้ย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  โดนไหม เฮ้ยโหดจัดถอยมาเธอ จะตายนะเว้ยเอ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 ้ย มาเยอะเกินถอยกัน ตุ้ม เกือบรอดเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด เกือบไม่รอด รอดได้ไงวะ โอ้โห ขอบคุณ6คนนะคะมาใหม่กดติดตามให้ด้วยนะคะไม่เก่งนะคะเดี๋ยวเกมหน้าให้ทุกคนเล่นแล้วนะ เกมนี้ขอเล่นเกมหน้าให้ทุกคนเล่นแล้วนะ อุ้ยอุ้ยแรงมาก อุ้ย โอ้แรง <laughs> ขอบคุณ5คนนะครับ ไม่มีอะไรนะวันนี้ เกมแรกเป็นของเรานะ แต่เกมต่อไปไม่รู้ <laughs> วิ่งเร็วครับผมลิง ตูม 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 ดึม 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 ช่วยฟาร์ม ช่วยฟาร์ม อุ้ย ตาย ตาย ตายดิ โอ้ ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณ5คนนะครับ หนูไปนอนแล้วค่ะพี่โฟร์อุ้ยทำไมรีบไปจังเลย คิดถึงจะแย่ แล้วจะเริ่มไปเรียนตอนไหน ไปสมัครเรียนหรือยัง อุ้ย โอ้แรงมาก <laughs> เพิ่งจบใช่ไหม <laughs> ง่วงอ่ะ โอเค จ้า ยังค่ะ ไปเรียนโรงเรียนใหม่ระวังเจอหนุ่มนะเว้ย นะครับ ระวังเจอหนุ่มๆมาจีบนะครับ อะไรองค์หญิงจุดเฉยเลย <laughs> ขอบคุณ8คนนะครับ โทษทีมาสาย เพิ่งจบ นั่นน่ะสิ หมายถึงเธออะไปโรงเรียนใหม่นะ ระวังเจอหนุ่มๆนะครับ ถ้าหนุ่มๆมาจีบจะยังไง บอกเขาว่ามีแฟนแล้วนะ <laughs> โอเคปะโอเคบอก มาแล้วครับ ตาหน้าเล่นด้วยครับ ผมเล่นกลาง ไม่เป็นไร นี้สร้างห้องนะครับ ไม่มีคะแนนลดนะ ค่ะ เธอ ถ้าเจอหนุ่มๆมาจีบ เธอจะทำอะไร เธอจะชอบเขาไหม เธอจะบอกเขาว่าไง <laughs> ขอบคุณ7คนครับ ฉันเห็นเหมือนกัน ตูม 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 อุ๊ย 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 มี <laughs> บอกอย่างนั้นเลยเหรอ โหดจัด
When there's no more hope is left in me.
โอ้โห อะไรอ่ะ อุตส่าห์เปิดอันตีแล้ว <laughs> มีแฟนก็พอแล้วมั้ง มีผัวเลยนะ <laughs> วันนี้คนดูเยอะนะ ใช่ใช่ RV นี่คนดูเยอะมากบอกเลย แวะมาทักเช่นเคย โอเค อะไรวะไปดูซอยจุต่อแล้วครับ <laughs> ตกลงซายุหรือซอยจุ mage กับ support เขารักกันดีนะไม่ไปไหนไม่ห่างกันเลย โอ้ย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  ไม่โดนไว้ไม่โดนไว้ขอบคุณ7คนนะครับ ถอยดิถอยถอย รวมกลุ่ม ไปนอนแล้วค่ะจ้า ฝันดีนะคะ ฝันดีนะเอง เอา เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด <laughs> ตบเขาแต่เกือบไม่รอดอ่ะโอ้ย ตบเขาแต่เกือบตายเว้ยโอ้โหโคตรแรง <laughs> ตบเขาแต่เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ลุย <laughs> เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวสร้างห้องนะครับผมไม่ได้เล่นด้วยฝันดีจ้าฝันดีค่ะที่รัก รักเองนะรู้เปล่าสู้ๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะสู้ๆนะ เนี่ยก็พักรักมากก็ส่งหัวใจมานะ <laughs> เดี๋ยวส่งที่ไปงานวัดมาให้ดูนะ <laughs> พระอินทร์โคตรตึง น่ารักที่สุดเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมีเปเล่ด้วยนี่หว่าเกมนี้ใช่ไหม <laughs> ลืมไปเลยแล้วเปเล่เล่นตัวอะไรเมื่อกี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกน่าจะ carry ป่ะ เฮ้ยผมลืมจริงด้วย อ๋อเป็นต้นไม้นี่หว่า โทษโทษโทษ ขอบคุณ7คนนะครับลืมระยะเผาขน
ดูคลิปนี้กันจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม กดทั้งหมดเลยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ดูคลิปนี้ไปแล้วก็อดหลับอดนอนไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ครับผมอย่าลืมนะ Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับผม